วันนี้เรามาทำสุกี้แห้งทานกันครับ ปกติแล้วเราจะใช้เป็นเส้นวุ้นเส้นผัดนะครับ แต่วันนี้พิเศษครับผมเราจะทำเป็นเส้นใหญ่ผัดสุกี้แห้งครับ เส้นเหนียวนุ่มผัดง่ายครับ อร่อยไม่แพ้กันแน่นอนครับผม สวัสดีครับ ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับ วันนี้เรามาทำเส้นใหญ่ผัดสุกี้แห้งนะครับ มาดูส่วนประกอบสำคัญนะครับ ผมก็จะมีเส้นใหญ่ครับ แม่บ้านก็กำลังคลี่เส้นอยู่นะครับ ไข่ไก่ หมูสับ ผักกาดขาว น้ำจิ้มสุกี้ กระเทียม แล้วก็จะมีขึ้นช่ายด้วยนะครับ มาหมักหมูกันก่อนครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อหมูที่เขาหั่นมาเรียบร้อยแล้ว 300 กรัม ไข่ไก่ 1 ฟอง ผงปรุงรสอีกครึ่งช้อนชาครับ จากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม หมักเอาไว้สักพักหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็มาลงมือผัดกันเลยครับ น้ำมันพืชนิดหน่อยครับ จากนั้นก็ใส่กระเทียมสับประมาณ 1 ช้อนลงไปผัดให้หอมก่อนครับ เสร็จแล้วก็นำเนื้อหมูที่เราหมักกับไข่ทิ้งเอาไว้ลงมาผัดได้เลยครับ ก็ผัดให้เนื้อหมูสุกเลยนะครับ เนื้อหมูเนี่ยแนะนำให้เป็นเนื้อหมูที่แผ่นบางๆนะครับ เวลานำมาผัดเนี่ยจะได้มีความนุ่มน่าทานแล้วก็ไม่แข็งด้วยนะครับ ผัดเนื้อหมูสุกแล้วก็ใส่ผักลงไปได้เลยครับ วันนี้เราใช้เป็นผักกาดขาวประมาณ 200 กรัมนะครับ ถ้าใครมีผักบุ้งจีนก็สามารถใส่ไปเพิ่มเติมได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ตามลงไปเลยครับ ประมาณ 400 กรัมนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปสักหน่อยครับ คราวนี้เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปด้านข้างประมาณสัก 3 ฟองนะครับ แล้วก็ค่อยๆผัดรวมกันได้เลยนะครับผม วันนี้ผมผัดค่อนข้างเยอะสักหน่อยนะครับเพราะว่าจะผัดทีเดียว3จานเลยนะครับจะได้ไม่ต้องผัดหลายๆครั้งนะครับ ผัดผักสุกแล้วก็ใส่ขึ้นช่ายลงไปครับ จากนั้นก็ใส่ซอสน้ำจิ้มสุกี้ใส่ลงไปได้ตามความชอบเลยนะครับใครชอบแบบเข้มข้นก็ใส่ได้เลยนะครับ เอาละครับแค่นี้ก็ทานได้แล้วครับผมเส้นใหญ่ผัดสุกี้แห้งครับอร่อยแบบนุ่มๆไม่แพ้เส้นวุ้นเส้นแน่นอนนะครับผมใครชอบก็ลองไปทำทานกันได้ครับผมผัดง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะครับใครชอบแบบเข้มข้นก็ใส่น้ำซอสสุกี้ลงไปเพิ่มเติมได้เวลาทานนะครับ วันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ